ซุ้มกาแฟชามั้ยสาขาที่สามสิบหกออกแล้วจ้า สาขานี้เป็นของพี่เออยู่ที่ไหนนะคะพี่
อยู่ตำบลนาบัวคำค่ะ บ้านหนองกองค่ะ
อ่าแล้วพิกัดร้านเราอยู่ใกล้ๆอะไรบ้าง
อยู่ตรงข้ามกับร้านพลาสติกร้านหลินหลินค่ะ พอถึงโรงโรงเรียนหนองกองพิทยาคมประมาณ ห้าร้อย เมตรก็จะถึงที่ร้าน ถ้าเกิดเดินทางไปอีก ห้าร้อย เมตรก็จะถึงโรงเรียนโรงเรียนผินสาราพัฒนาค่ะ
อ่าก็คือว่า
อยู่ระหว่างกลางของโรงเรียนเลย
ร้านของพี่เขาอยู่ตรงกลางระหว่างสองโรงเรียน แล้วก็อยู่ใกล้ร้านพลาสติกลินหลิน
ใช่ค่ะ
ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ขายแก้วเท่าไหร่คะพี่
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
อ่าขายแก้วอยู่แก้วยี่สิบห้าบาท มีไข่มุกไหมที่ร้าน
มีไข่มุกค่ะ ถ้าไข่มุกก็ สามสิบบาท
อ่าน้ำอย่างเดียวยี่สิบห้าใส่ไข่มุกสามสิบวันนี้ก็เอาเซ็ตพร้อมขายเลย มีทั้งซุ้ม มีทั้งป้าย มีทั้งถาดวางแก้ว กล่องใส่แก้ว แล้วก็ลังโฟม แล้วก็ที่ตักน้ำแข็ง แล้วก็น้ำชาอีกหนึ่งร้อยชุดหรือเปล่าหนึ่งร้อยชุดค่ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
พร้อมเสิร์ฟชาวนาบอกคำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชาวนาบอกคำนะคะ แวะไปอุดหนุนพี่เอกกันเยอะๆนะคะทุกคน พี่เอกเป็นหมายเลขสาขาที่สามสิบหกค่ะ ฝากร้านพี่เอด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาขาที่เท่าไหร่นะคะ
สามสิบหกค่ะ
สาขาที่สามสิบหกจ้า บ๊ายบาย